สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า หนึ่งต่อร้อย Oracle จากค่าย Zao Workshop นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้ผมได้มาจากร้าน PZN Gunpla Shop นะครับผม ถ้าท่านใดดูรีวิวแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อ สามารถติดต่อไปที่ PZN Gunpla Shop ได้เลยนะครับ ล็อตสองใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม มีข่าวจะแจ้งให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือหุ่นออโรรานะครับผม ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผมทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ที่ใต้คลิปตรง description ไว้นะครับ ของมันต้องมี Workstation by มิสเตอร์ กันพา ที่จะมาช่วยให้คุณประกอบกันพาได้อย่างราบรื่นและสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สิบสอง แบบ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย โอเคครับ เรามาดูกล่องกันคร่าวๆนะครับ ก็เจ้าตัวกล่องเนี่ยก็จะบอกรูปหุ่นรอบๆนะครับผม แล้วก็ตัวฝากล่องเนี่ยผมว่ามันบางไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของกระดาษนะครับ นี้คู่มือที่เขาเอามาให้เราเนี่ยมันใส่ในซองพลาสติกมาด้วยนะครับ พร้อมกับดีคอน้ำ ต่อมาครับเรามาดูของในกล่องกัน ก็คือนี่นะฮะ เจ้าโครงเหล็ก ที่จะมีส่วนผสมของพลาสติกด้วยนะครับ ผมว่าจุดขยับเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ยกเว้นตรงหัวเข่าตรงนี้นะครับ ผมว่ามันหลวมไปนิดนึง แต่ก็คิดว่าไม่ได้หลวมมากขนาดนั้นนะครับ ทีนี้มาดูแผงแรกกันครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผงโครงในนะครับ แล้วก็จะมีชุดเกราะที่เป็นแผงสีขาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี detail มาให้ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับ detail ต่อมาเป็นแผงสีเทาอ่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเกราะด้านนอกเหมือนกันนะครับ เพื่อมาตัดกับแผงสีขาวนะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นแผงสีน้ำเงินอมดำนะครับผมก็จะเป็นแนวโทนเข้มๆนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนแผงสีแดงจะเป็นแดงอมส้มนะครับผม ต่อมาเป็นแผงสีเหลืองก็เป็นเหลืองอมส้มเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพวกไอพ่นต่างๆด้วยนะครับ แผงนี้จะเป็นแผงสีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็มีแผง part ใสสีเขียวอ่อนด้วยนะครับ ก็จะเป็น part effect ประมาณนี้ ที่สำคัญเขาแถมฐาน Action Base มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งฐาน Action Base อันนี้เอาไว้ตั้งแค่ตอนที่เป็นโหมดยานเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี decal น้ำมาให้ด้วยนะครับ ดูจากจำนวนแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็ติดกันเพลินๆได้เลย ทีนี้ในส่วนของคู่มือ ตรงหน้าปกและด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นกระดาษแนวด้านๆนิดนึงนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นกระดาษขาวธรรมดาเลยนะครับผม ก็เปิดมาก็จะเจอรูปหุ่นนะครับ แล้วก็จำนวนแผง runner ต่างๆนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการประกอบเนี่ยเขาจะบอกด้วยว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีใช้แผง runner เบอร์อะไรบ้างนะครับ เท่าที่ดูแล้วประกอบก็ไม่น่ายากนะครับสำหรับเจ้า Oracle ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีการบอกจุดที่เอาไว้แปะตำแหน่ง decal ตัวหุ่นนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับในกล่องที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็มาดูในส่วนของรีวิวเจ้า Oracle ตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากขั้นตอนการประกอบนะครับผม ผมมองว่าเจ้าตัวเนี้ยประกอบไม่ยากเลยนะครับ ไม่มีความซับซ้อนเหมือน Master Grade ทั่วไปนะครับ อารมณ์จะประมาณว่าเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆเอามาประกบกันนะครับผม ก็ประกอบในตัวหุ่นเนี่ยไม่มีอะไรยาก แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยชิ้นส่วนจะแน่นดีด้วยนะครับ ประกอบลงไปเนี่ยมีเสียงกรึบกรึบกรึบตลอดเลยนะครับผม แต่ก็มันจะแน่นจนไม่ต้องคว้านนะครับ ก็คือถามว่ามีความแน่นไหม แน่นดีครับ แต่ว่าไม่ถึงกับต้องคว้านนะครับผม ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ครับ ประกบลงไปตามโครงเหล็กนะครับผม ในส่วนของดีไซน์หุ่นนะครับ หุ่นตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่สเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับผม ผมมองว่าดูมโหฬารนะฮะ ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าหุ่นเนี่ยสูงกว่า Master Grade ทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงพลาสติกของหุ่นเนี่ยจะมาแนวเป็นพลาสติกที่มีความด้านนิดนึงนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเจ้าหุ่นตัวเนี้ยผมขัดใจตรงดีไซน์ช่วงหน้าอกมันนิดนึงที่มันเป็นแบบแหลมๆยื่นออกมานะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันจะต้องแปลงร่างเป็นยานเนี่ย ไอตัวตรงช่วงหน้าอกที่มันแหลมๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนหัวของยานนั่นเองนะครับ มันก็เลยจะดีไซน์ให้มันล้อกับตรงเป้าของมันที่มันจะยืดยาวเหมือนกันนะครับผม แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบหุ่นดีไซน์ตรงที่เป็นหน้าอกแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือก็พอเอาชุด backpack แล้วก็อาวุธต่างๆเนี่ยมาประกอบรวมร่างกับหุ่นแล้วอ่ะก็จะทำให้หุ่นเนี่ยดูฟูมากขึ้นนะครับ ผมว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นหุ่นเปล่าๆโล้นๆเลยอ่ะผมรู้สึกว่ามันเฉยๆมาก แต่พอประกอบพวกชุดอ c เซสซอรี่ต่างๆแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะก็ดูเท่ดูอลังการไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เริ่มที่จะชอบมันมากขึ้นนะครับผมโอเคครับ เรามาดูจุดขยับต่างๆของเจ้า Oracle กันนะครับ โดยเริ่มจากส่วนหัวก็มีความแน่นอยู่นะครับผม แล้วก็ก้มเงยได้นะฮะ หมุนซ้ายขวาก็ได้ รวมถึงเอียงซ้ายเอียงขวาก็ทำได้นะครับผม ตัวเสาอากาศตัวนี้ก็เป็นบอลจอยนะครับ สามารถที่จะขยับได้แบบนี้เลย ส่วนตัวแขนนะฮะ ชุดเกราะก็ยกขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นจอยแบบ butterfly ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นแกนเหล็กมันเลยนะครับ ตัวแขนเนี่ยก็ยังกางยกขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะ ค่อนข้างแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็หมุนได้รอบนะครับผม ตัวต้นแขนเนี่ยก็หมุนได้นะฮะ หมุนได้รอบ ตัวข้อศอกก็ยกขึ้นมาได้ชิดแนบลำตัวแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูตรงช่วงหน้าอกกันนะครับผม ตรงอกเนี่ยลำตัวหมุนไม่ได้นะฮะ แต่ว่าอกสามารถยกขึ้นได้สูงขนาดนี้เลยฮะ แต่ว่าก็ดูแปลกๆนะครับผม ตัวการก้มเนี่ยก็ก้มได้ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนของกระโปรง กระโปรงด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะงอกแงกนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่หลุดนะฮะผม แต่แค่ดูหลวมๆงอกแงกหน่อยๆนะครับ ตัวกระโปรงด้านข้างเนี่ยก็สามารถกางออกมาได้แล้วก็หมุนได้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของขานะครับ ขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลย ยกกางขึ้นมานะฮะ แล้วก็ค้างได้แบบนี้เลยนะครับ แข็งแรงมากๆ ขนาดขาชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะครับ ต้นขาก็หมุนซ้ายขวาได้แบบนี้นะครับ ตัวขาเตะไปข้างหน้านะฮะ นี่ยกเท้าได้ไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวหัวเข่าเนี่ยงอมาได้ประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ตัวหัวเข่า ทีนี้ต่อมาเป็นไอพ่นด้านข้างขานะครับ ก็สามารถเปิดมาได้สองจังหวะนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับผม แล้วก็ทัชด้านหลังของขาเนี่ยก็สามารถกางออกมาได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ตัวเกาะด้านหน้านะครับผม ของตรงข้อเท้าก็เปิดปิดได้นะครับ ในส่วนของเท้านี่เตะไปข้างหน้าได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีเกาะตรงหน้าเท้าด้วยนะครับ ที่จะสามารถขยับได้ ตัวส้นเท้านะครับ มีเกาะที่ยืดลงมาแบบนี้ได้เอาไว้ค้ำนะครับผม แล้วก็ต้นเท้าตรงหน้าเท้าเนี่ยขยับได้ประมาณนี้นะครับ จุดขยับโดยรวมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ Accessory แล้วก็อาวุธต่างๆของเจ้า Oracle กันนะครับ ก็เริ่มแรกฮะ เป็นแสง Beam Saber นะครับผม เป็นสีเขียวนะครับ และค่อนข้างแข็งๆเลยนะฮะ เอามาเสียบอยู่ตรงที่แขนนะฮะ จะมีรูเสียบแบบนี้นะครับ ก็พับเก็บลงมานะฮะ จะเป็นแบบว่า Beam Saber ที่ติดอยู่กับแขนนะครับผม ชิ้นต่อไปจะเป็นชิ้นที่เอาไว้ติดตรงเกาะด้านหลังตรงตูดนะฮะของหุ่น ก็จะมีลูกเล่นนิดหน่อยนะฮะในการขยับชุดเกราะต่างๆนะครับผม ก็ตัวแกนโล่เนี่ยสามารถที่จะขยับแบบนี้ได้นะฮะ สองจังหวะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถกางออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็พับเก็บหรือว่าพับกางออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาติดตรงที่หลังหุ่นตรงนี้นะฮะ เป็นตูดเป็ดนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ จะคล้ายๆโล่นะฮะ ชิ้นนี้ ส่วนชิ้นต่อมานะฮะ เป็นตัว backpack thruster พร้อมกับ beam rifle ขนาดใหญ่นะครับผม ตัว thruster เนี่ยก็จะขยับได้แบบนี้เลยนะฮะ กางออกได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับองศาปรับมุมต่างๆได้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัว main thruster ตัวนี้นะฮะ ขยับขยับได้สองจุดเลยนะครับผม ตัวปืนใหญ่ beam cannon เนี่ยก็เนี่ยฮะมีแขน sub arm นะฮะสามารถโยกขยับได้นะฮะรวมถึงหมุนซ้ายขวาก็ได้นะครับ เราก็จะเอามาติดที่ด้านหลังของหุ่นแบบนี้นะฮะจะเป็นคล้ายๆ backpack บวกกับ beam cannon นะครับผม ชิ้นต่อมานะฮะจะเป็นคล้ายๆกับปืนอีกแล้วนะฮะแต่ปืนผสมโล่นะฮะมีปีกกลางได้แบบนี้ด้วยนะครับผมตรงด้านหน้าก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ในตัวของศูนย์เล็งก็ขยับได้แล้วก็ที่ชิ้นเหมือนเป็นโล่เนี่ยก็ยกขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็เจ้าชิ้นนี้จะเอามาติดอยู่ตรงด้านข้างของแขนนะครับผมก็เสียบลงไปแบบนี้ได้เลยนะฮะก็ยังสามารถขยับโยกได้ด้วยนะครับ ชิ้นต่อมาฮะเป็นคล้ายๆ sniper เลยนะครับผมคือเป็น beam rifle นะครับก็ค่อนข้างยาวยาวมากนะฮะยาวขนาดไหนก็ไปดูกันนะฮะคือยาวกว่าตัวหุ่นอีกนะครับผม ค่อนข้างที่จะยาวเลยแล้วก็หมุนได้นะฮะตรงปลายกระบอกปืนแบบนี้เลยนะครับตัวที่จับนะฮะก็สามารถโยกได้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวเอ่อเป็นเหมือนท่อพลังงานก็หมุนได้ตัว magazine เนี่ยก็กางเก็บออกมาได้นะครับผมแบบนี้ นะฮะ ชิ้นต่อมานะครับก็คือมือแถมมาให้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมหกชิ้นนะฮะก็จะมีมือแบนะครับที่ขยับได้แค่นิ้วโป้ง อันต่อมาก็จะเป็นมือกำหลวมที่มีเดือยเอาไว้เสียบกับอาวุธด้วยนะครับก็ขยับได้แค่นิ้วโป้งเหมือนกันนะครับ ก็ชิ้นต่อมาฮะก็จะเป็นมือที่เป็นเหนี่ยวไกปืนนะครับผมก็มีเดือยที่เอาไว้เสียบกับอาวุธเหมือนกันแล้วก็นิ้วโป้งขยับได้อย่างเดียวนะครับ ก็ของแถมเนี่ยยังจะมีอีกนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะที่เอาไว้เสียบกับปืนไรเฟิลนะครับตอนที่เอาไปเหน็บตอนเป็นร่างยานแล้วนะครับส่วนชิ้นนี้จะเป็นชุดเกราะนะครับผมตรงปากของหุ่นที่เอาไว้เปลี่ยนตอนที่เป็นร่างยานเหมือนกันนะครับ ตัวฐานนี้ก็เป็น action base ที่เอาไว้สำหรับ โชว์ร่างยานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ accessory และอาวุธต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สรุปรีวิวโดยรวมนะครับของเจ้าหนึ่งต่อร้อย Oracle ตัวนี้จากค่าย Zao Workshop นะครับผม โดยรวมประกอบง่ายครับชิ้นส่วนมีความแน่นไม่มีหลวมเลยนะครับแล้วก็การคว้านเนี่ย แทบจะไม่มีเลย ผมบอกได้เลยว่าน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการคว้านประกบได้แน่นแล้วก็สนิทดีนะครับ ไม่มีกาวด้วยนะครับผมแล้วก็ประกอบไม่ยากนะครับชิ้นส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นชิ้นแบบใหญ่เบิ่มๆเอามาประกอบกับตัวชุดโครงเหล็กของมันนะครับ ก็ประกอบง่ายครับประกอบเพลินไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากังวลนะครับไม่ซับซ้อนเหมือน Master Grade นะครับผม ในเรื่องของดีไซน์ของหุ่นเนี่ยโดยรวมนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ชุดอาวุธ accessory ต่างๆที่ติดรอบตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมทำให้หุ่นเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่ผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวก็คือเจ้าตัวตรงช่วงหน้าอกนะครับผมกับตรงเป้าของมันนั่นเองที่มันแบบยืดออกมาแหลมๆนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบตรงนั้นสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หุ่นตัวเนี้ยยังสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแปะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม เพราะว่าการที่แปลงร่างเป็นยานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่าตอนเป็นร่างยานเนี่ยก็เท่ไม่แพ้กันนะครับผม ในส่วนของจุดขยับทำออกมาได้แข็งแรงมากๆ แข็งแรงสุดๆนะครับผม ยกเว้นตรงช่วงหัวเข่า ที่มันจะค่อนข้างหลวมกว่าจุดอื่น แต่ถามว่า มัน หลวมขนาดที่มันง่อยเลยไหม ก็คือไม่นะครับ แค่มันหลวมกว่าจุดอื่นแค่นั้นเอง ซึ่งจุดอื่นเนี่ยแน่นมากๆ แบบว่าเฟิร์มจัดๆเลยนะครับผม ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดขยับที่ค่อนข้างที่จะดูงอกแงกนะครับ ก็คือตรงช่วงกระโปรงด้านหน้านะครับผม มันงอกแงกก็จริง แต่ว่ามันไม่หลุดออกมานะครับ โดยรวมแล้วจุดขยับผมให้ผ่านมากๆเลยครับ มีความแข็งแรงดีมาก ขยับสนุกแน่นอนนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ซึ่งมองในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ตัวนี้โคตรจะคุ้มมากๆเลยในราคาที่แบบว่าไม่เกิน สองพัน นะครับผม แบบพันกลางๆอ่ะ คุณได้หุ่นที่มันมีโครงเหล็กมาให้นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย รวมถึงแบบพวกอาวุธ อ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยเขาก็จัดเต็มมาให้เลยนะครับ ผมมองแล้วแบบ เฮ้ย มันต้องเกือบเกือบ สองพัน ป่าวะ ตัวเนี้ย แบบมันคุ้มค่าจริงๆนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อไปที่เพจ Facebook PZN Gunpla Shop ได้เลยนะครับผม เพราะว่าของล็อตสองเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม ผมมองว่าในราคาเท่านี้ โอ้โห สุดยอดคุ้มค่าจริงๆนะครับ สำหรับเจ้าตัว Oracle ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าท่านใดดูรีวิวตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผม รวมถึงกด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามว่าหุ่นตัวต่อไปที่ผมจะเอามาป้ายยาเอามารีวิวเนี่ย จะเป็นหุ่นตัวไหนนะครับผม ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Oracle ตัวนี้แล้วเจอกันในหุ่นตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ